สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BEC Trust นะคะ พบกับนิวพัฒนันนะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการอย่างเช่นเคยค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้topic ที่น่าสนใจก็คือ รู้เท่าทันหลอดไฟทั้ง Single End แล้วก็ Double End ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้แขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะ ก็เป็นคุณสวิตานะคะ เป็นวิศวกรของบริษัทเครื่องไฟฟ้าบุญธนาพันธ์ค่ะ ค่ะ ถ้าพูดถึงหลอดไฟนะคะ มีหลายรูปแบบมากๆในปัจจุบันนะคะ ที่เราใช้ภายในครัวเรือนนะคะ ถ้าพูดถึงหลอดไฟ LED T แปด นะคะ ซึ่งมันคืออะไร หลอด LED T แปด นะคะ T นะคะย่อมาจากคำว่า tube ค่ะ ซึ่ง tube เนี่ยคือลักษณะของหลอดไฟที่มีลักษณะผอมยาวคล้ายท่อนะคะ ส่วน แปด เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของเส้นผ่านศูนย์กลางของหลอดไฟนั่นเองค่ะ มีหน่วยเป็นหุน ซึ่ง T แปด เนี่ยก็จะเท่ากับ แปด หุนหรือ หนึ่ง นิ้วนั่นเองค่ะ ค่ะ โดยขั้วหลอดนะคะจะเป็นแบบเขี้ยวชนิด จี สิบสาม ค่ะ แล้วตัวหลอด LED T แปด เนี่ยปัจจุบันนะคะ เรานำมาใช้ทดแทนหลอด Fluorescent T แปด นั่นเองค่ะ ซึ่งหลอด LED T แปด เนี่ยก็จะแบ่งเป็น สอง ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทแรกก็จะเป็น Single End และประเภทที่ สอง ก็จะเป็น Double End นั่นเองค่ะ คุณสวิตาคะ หลอดแบบ Single End หรือ Double End เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ
ค่ะหลอดไฟแบบ Single End นะคะจะมีการติดตั้งที่ง่ายกว่าเพราะว่ามีการต่อวงจรที่ง่ายกว่าค่ะแต่ไม่เป็นที่นิยมนะคะเพราะว่า
อืม ค่ะ อืม
รางไฟตามบ้านเรือนที่เราใช้กันนะคะตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์น่ะ
ค่ะ
จะมีลักษณะการต่อแบบสองด้าน
อืม
ซึ่งมีความคล้ายกับหลอดแบบ Double End หลอดแบบ Double End นะคะก็เลยมีความนิยมในท้องตลาดมากกว่าค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะพูดถึงเรื่องของหลอด T แปด เนี่ยว่ามันมีต้องสองประเภทค่ะ ประเภทที่เป็นซิงเกิลแล้วก็ double เมื่อเรามาใช้สลับการใช้งานกันเนี่ย มันจะสามารถใช้งานได้ไหม และหลอดเนี่ยจะเสียหายหรือไม่ ก่อนจะมาทดลองกันนะคะ เราก็ต้องมารู้กันก่อนเลยว่าหลอด Double End แล้วก็หลอด Single End เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงคะคุณสวิตา
เริ่มกันที่แบบแรกเลยนะคะแบบ Single End ค่ะ
อืม
หลอดชนิดนี้นะคะจะมีขั้วสำหรับให้กระแสไฟเข้าเพียงด้านเดียวค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเหมาะกับการใช้กับรางไฟที่มีขั้วเพียงด้านเดียวเหมือนกันค่ะ
อืม
ส่วนแบบ Double End นะคะตัวนี้นะคะจะมีขั้วสองด้านนะคะเพื่อที่จะต่อกระแสไฟเข้าทั้งสองด้านเพื่อให้ไฟฟ้าครบวงจรนะคะ
อืม ค่ะ
หลอดชนิดนี้นะคะก็จะเหมาะกับการใช้กับโคมไฟแบบฟลูออเรสเซนต์ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะเราอาจจะไม่เคยได้ยินคำว่ารางซิงเกิลหรือราง double นะคะเขาจะเรียกกันว่ารางไฟ
อืม ค่ะ
แต่การแยกเนี่ยเขาจะแยกจากการต่อวงจรภายในค่ะรูปแบบการต่อสายไฟของราง Single End และราง Double End โดยราง Single End จะมีการต่อวงจรแบบทิศทางเดียวโดยสายสีน้ำตาลหรือสาย L และสายสีฟ้าหรือสาย N จะต่อไปในทิศทางเดียวกันเพื่อให้กระแสไฟเข้าทิศทางเดียวและราง Double End จะมีการต่อวงจรแบบสองทิศทางโดยสายสีน้ำตาลหรือสาย L จะต่อไปอีกทิศทางหนึ่งและสายสีฟ้าหรือสาย N จะต่อไปอีกทิศทางหนึ่งเพื่อให้กระแสไฟฟ้าสามารถเข้าได้ทั้งสองทางค่ะ ค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือความปลอดภัยค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาทดสอบกันใน สอง กรณีนะคะกรณีที่
ค่ะ
หนึ่ง คือถ้าเรานำหลอดแบบ Double End นะคะ มาใช้กับรางไฟแบบ
อืม
Single End จะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ อืม
และในกรณีที่ สอง นะคะ ถ้าเรานำหลอดแบบ Single End มาใช้กับรางแบบ Double End นะคะ จะเกิดอะไรขึ้น เราลองมาทดสอบกันได้เลยค่ะ เมื่อนำหลอด Single End ไปใช้กับราง Double End การเชื่อมต่อที่ไม่ถูกต้อง หลอด Single End ต้องการการเชื่อมต่อไฟฟ้าด้านเดียว แต่ราง Double End มีการเชื่อมต่อไฟฟ้าทั้งสองด้าน ทำให้หลอดไฟไม่สามารถทำงานได้ค่ะ เมื่อนำหลอด Double End ไปใช้กับราง Single End การเชื่อมต่อที่ไม่ถูกต้อง หลอด Double End ต้องการการเชื่อมต่อไฟฟ้าทั้งสองด้าน แต่ราง Single End มีการเชื่อมต่อไฟฟ้าเพียงด้านเดียว ทำให้หลอดไฟไม่สามารถทำงานได้ และเมื่อนำหลอด Double End ที่เกิดการช็อตและฟิวส์ขาดมาใช้ในราง Double End จะเห็นได้ว่าไม่สามารถใช้งานได้อีกค่ะ
ค่ะ แล้วจากผลการทดสอบอะค่ะคุณแบมสรุปผลได้อย่างไรบ้างคะ
จากการทดสอบนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าไฟไม่ติดค่ะ ซึ่งเกิดได้จากสาเหตุที่หนึ่งนะคะ คือการเลือกใช้อุปกรณ์ติดตั้งรางไฟและหลอด
ค่ะ
แอล อี ดี ที่ไม่ตรงกันค่ะ
อืม
ก็จะทำให้เกิดปัญหาต่างๆนะคะ เช่น การทำงานที่ไม่เสถียร ไฟกระพริบ
ค่ะ
หรือว่าไฟไม่ติดนั่นเองค่ะ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่านะคะ ในกรณีที่หนึ่งที่เรานำหลอด Double End นะคะ ที่มีการต่อแบบสองขั้วนะคะ มาใช้กับรางไฟแบบ Single End ที่มีการต่อไฟแบบขั้วเดียวนะคะ ก็จะทำให้หลอดไฟเนี่ยนะคะไม่ติดค่ะ
ค่ะ อืม
และในกรณีที่สองนะคะ เมื่อเรานำหลอด Single End ที่มีการต่อแบบขั้วเดียวนะคะ มาใช้กับรางไฟที่มีการต่อแบบสองขั้วหรือ
อืม
Double End นะคะ
ค่ะ
ก็จะทำให้หลอดไฟไม่สามารถทำงานได้หรือไม่ติดเช่นกันค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ นอกจากเรื่องของอุปกรณ์ที่ไม่เข้ากันแล้ว มีสาเหตุอื่นอีกไหมคะคุณสมิตา
สายที่สองนะคะ ก็คือฟิวส์ภายในหลอดไฟขาดค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในหลอดไฟนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยฟิวส์ ฟิวส์เนี่ยจะมีลักษณะเป็นเส้นขดลวดที่ทำมาจากตะกั่วผสมด้วยดีบุกนะคะ
อืม ค่ะ
จะมีจุดหลอมเหลวที่ต่ำ
อืม
เมื่อได้รับกระแสไฟฟ้าที่เกิน ก็จะทำให้ตัวขดลวดอะค่ะหลอมละลาย แล้วก็ไปตัดกระแสไฟฟ้าภายในวงจร เพื่อป้องกันความเสียหายต่ออุปกรณ์ค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นหลอด LUGA T แปด ของทาง บี อี ซี นะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นชนิด Double End ค่ะ
อืม
ก็จะมีขั้วสองด้านนะคะ ด้านหนึ่งจะเป็น N แล้วก็ด้านหนึ่งจะเป็น L ค่ะ
ค่ะ
และนี่นะคะคือ Safety Switch ค่ะ เป็นมาตรฐานความปลอดภัยของหลอด แอล อี ดี ค่ะ และเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานค่ะ
ค่ะ